อืมเดี๋ยวแป๊บนึงไลฟ์สด สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น notebook HP ENVY X สามหกศูนย์ นะครับ อาการที่มาเนี่ยก็จะเป็นอาการ ปุ่มลดเสียงนะครับ จะขึ้น ค้างเลยนะครับ ลดเสียงก็คือเนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ค้างตลอดอยู่ตลอดเวลานะครับ จะเป็นตัว กากบาทนะครับ ตลอดเวลา อ่ะทีนี้ ก็ลูกค้าเนี่ยส่งมาให้มาทำการเช็คนะครับ ผมก็ลองเช็คดูก็คิดว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ที่มันค้างปุ่ม เอฟ เจ็ด นะครับ หรือว่าปุ่ม เอฟ หก หรือเปล่านะครับ ที่มันทำให้ตัว เพิ่มลดเสียงเนี่ยมันเพิ่มลดไม่ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ เครื่องนี้เนี่ยมันมีการ มีปุ่มนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยที่อยู่ตรง ข้าง body ตรงทางด้านนี้นะครับ เวลาเรากดปุ่มเพิ่มนะครับ กดปุ่มลดนะครับ มันก็จะ ขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะครับ อ่า ซึ่งผมก็ลองเปลี่ยนตัวคีย์บอร์ดดูแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นอาการเดียวกันนะครับ ลองลง Windows ดูแล้วก็ยังเป็นอาการเดียวกัน ทีนี้ผมก็เลยอลองแกะเช็คตัวเมนบอร์ดนะครับ อ่ะ ถ้าเห็นด้านข้างตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่สองตัวนะครับ จะมีปุ่มเพิ่มลดเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มลดเสียง ตรงนี้ผมก็แกะมาเช็คนะครับ ในเรื่องของตัว ปุ่มนะครับ ปุ่มเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ปุ่มมันค้าง ทำให้ปุ่มลดเสียงเนี่ยมันมันกดอยู่ตลอดเวลาอ่ะเราก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตรงทางด้านนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยทำการแกะตัวปุ่ม ปุ่มก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแกะออกมา แยกชิ้นส่วนนะครับ อ่ะมันก็จะมี ชิ้นส่วนอยู่ประมาณสามชิ้นนะครับ เราก็จะมีหน้าสัมผัสตรงนี้อยู่หนึ่งชิ้นนะฮะ อ่ะทีนี้ ที่มันเสียเนี่ยมันเสียตรงหน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสเนี่ยมัน มันสัมผัสเองนะครับ พอมันสัมผัสเองแล้วเนี่ย ปุ่มมันก็เหมือนเป็นคิดว่าเรากด อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้กดตัวปุ่มนะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็ต้องยก นะครับ ยกตัว ปุ่ม ลดเสียงเนี่ยออกมานะครับ อ่า เพื่อที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ นะครับ ทำการเปลี่ยนปุ่ม เพื่อให้ปุ่มมันไม่ค้างนะครับ เพราะว่าถ้าปุ่มลดเสียงค้างเนี่ย มันจะ ทำให้เรา เปิด ลำโพงไม่ได้นะครับ เวลาเปิดเสียงเนี่ย เราพอเรากดเปิดปุ๊บ มันก็จะปิด ปิดเองเลยนะครับเนี่ยตรงทางด้านนี้ พอเรากดเปิดมันก็จะปิดเอง แต่ว่าตอนนี้ก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนปุ่มไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเช็คเสียงนะครับ แล้วก็ลองกดเพิ่มลดเสียงผ่านปุ่มด้านข้างตรงนี้ดูนะครับ อันนี้ก็ เปิด เพลงนะครับ
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้ามีสารอาหารเสริมพัฒนาการสำคัญเพียบ
ตอนนี้
ลองเลย
เสียงอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับระดับเสียงอยู่ที่ห้าสิบสองผมก็จะทำการกดลดเสียงค้างนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเสียงค้าง แล้วก็กด ลดเสียงนะครับก็กดได้นะครับปกติเลยนะครับ ทั้งเพิ่มทั้งลดนะครับ หรือว่าจะ control ผ่านตัวคีย์บอร์ดก็ได้นะครับเหมือนกัน
Even wrote down a date that I fell for you. Mm. Now we cross time.
ก็แก้ไขได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการส่งเครื่องให้กับลูกค้านะครับให้ได้ใช้งาน เหมือนเดิมนะครับ โอเคก่อนจากกันไปนะครับช่างเป้ก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้านจะมีทั้งหมดเจ็ดสาขาด้วยกันนะครับมีที่ Mega Bangna Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิสำนักงานใหญ่ประเวศนะครับแล้วก็มีสาขาอยู่ที่วัชรพลนะครับถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาที่สาขานะครับสามารถเข้าไปดู location นะครับบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ